ตอนที่ 64 ชินเหยาและภูชีนั้นไม่ได้โง่ ทางตำหนักแลกสมบัติของพวกเราได้ซื้อแหวนวงนั้นมาในราคา700,000และหากว่าขายให้กับน้องชายหลินเทียนในราคาเดียวกัน ก็พูดได้ว่าพวกเขาไม่ได้กำไรอะไรเลย แถมยังเสียกำไรไปอย่างน้อย ก็เป็นล้านอีกด้วย แต่หากว่าสามารถเอาเงินเหล่านั้นมาแลกกับความสัมพันธ์ของหลินเทียนแล้วล่ะก็ มันเป็นอะไรที่มีค่ามากกว่าเงินอย่างมาก เป็นไง น้องชายอยากได้หรือไม่ ชินเหยาได้หัวเราะคิกคักออกมา เอาหลินเทียนได้ตอบกลับไปอย่างไม่ลังเล เพราะแม้ว่ามันจะมีเนื้อที่น้อยไปหน่อย แต่มันก็คุ้มค่ามากๆ โอ้ น้องชายพูดไม่ค่อยชัดเจนเลยนะ นางได้แนบร่างกายเข้าหาเขามากขึ้นกว่าเก่า จนทำให้กลิ่นหอมลอยเตะจมูกของเขา พร้อมทั้งพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ยั่วยวนว่า น้องชาย หมายจะเอาแหวน หรือว่าจะเอาพี่สาวล่ะ หลินเทียนก็ถึงกับมีสีหน้าชะงักไป นางภายนี่ เสียงหัวเราะคิกคักได้ดังออกมา ชินเหยาได้หัวเราะพร้อมกับพูดออกมาว่า เอาละเอาละพี่สาวไม่แกล้งเจ้าแล้ว นางได้เดินไปยังตู้เก็บของด้วยเรือนร่างอันยั่วยวน ก่อนที่จะหยิบเอากล่องไม้เล็กๆออกมา แล้วเปิดได้เห็นแหวนวงเล็กๆ ที่ดูเหมือนกับแหวนหินธรรมดาธรรมดา ถ่ายเทพลังลงไป แล้วจะสามารถควบคุมมันได้ผ่านทางความคิด ชินเหยาได้พูดออกมา หลังจากนั้นนางก็ได้ส่งกล่องไม้ให้กับหลินเทียนโดยทันที เมื่อรับกล่องไม้นั้นไว้แล้ว หลินเทียนก็ได้หยิบเอาแหวนนั้นออกมา และสวมใส่ไว้ที่นิ้วกลางของเขา ก่อนจะถ่ายเทพลังลงไปอย่างช้าๆ พร้อมทั้งปรากฏภาพช่องว่างที่อยู่ภายในห้วงความคิดของเขา ซึ่งในตอนนี้ภายในของมันว่างเปล่า เป็นไง รู้สึกยังไงบ้าง ชินเหยาได้ถามขึ้นมา ข้าขอลองก่อนก็แล้วกัน หลินเทียนที่อยู่ภายใต้ผ้าคลุมสีดำได้พูดออกมา มือขวาของเขาได้หยิบเอากล่องไม้ขึ้นมา ก่อนที่เขาจะใช้ความคิด ส่งกล่องไม้นั้นหายเข้าไปในแหวนมิติ ก่อนที่จะเรียกมันกลับมาอยู่ในมือขวาของเขาเช่นเคย ดวงตาของเขาได้เปล่งประกายออกมา เพราะว่านี่มันเป็นอะไรที่ลึกลับจริงๆ ตอนนี้เขามีเงินติดตัวอยู่ทั้งหมด700,000พอดี ดังนั้นเขาจึงรีบจ่ายเงินออกไปอย่างรวดเร็ว เงิน100,000ได้จากตระกูลเซียว และอีก600,000ได้มาจากตัวของพวกจางเฟิง กับเงินที่ขายอาวุธวิญญาณ รวมๆกันแล้วก็น่าจะพออยู่ เขาได้คำนวณอยู่ภายในใจ เมื่อมองไปยังแหวนมิติที่นิ้วกลางของเขาแล้ว เขาก็อดไม่ได้ที่จะแสดงรอยยิ้มออกมา น้องชายคิดอะไรอยู่งั้นหรือ หรือว่าคิดว่าจะขอบคุณพี่สาวยังไง เสียงของชินเหยาได้ดังก้องอยู่ภายในห้วงสมองของเขา ในอนาคตข้าจะกลับมาตอบแทน หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้ม เขาจะต้องเติบโตขึ้น และรู้ว่าทำไมชินเหยาและผู้ชิจึงได้ปฏิบัติต่อเขาอย่างอบอุ่น ใครอยากได้รับการตอบแทนกันจำเอาไว้ว่าพี่สาวดีกับเจ้าก็เพียงพอแล้ว ชินเหยาได้พูดออกมาข้าจะจดจำอย่างแน่นอนหลินเทียนได้ตอบกลับไปด้วยรอยยิ้ม เขาได้อยู่ที่นี่ต่ออีก1 ชั่วโมง ก่อนที่เขาจะบอกลาทุกคนและกลับไปยังสำนัก เมื่อเขากลับมาถึงแล้ว เขาก็กลับขึ้นไปบนยอดของที่พัก และได้ทำการทดลองเกี่ยวกับแหวนนี้อีกครั้ง เขาได้หยิบเอาวัตถุต่างๆออกมา และเก็บกลับไปในแหวนมิติ แล้วเรียกออกมาซ้ำๆ ตัวเขาตอนนี้รู้สึกได้เลยว่า ขั้นตอนพวกนี้มันสุดยอดมากๆ เมื่อมีเจ้านี่อยู่แล้ว มันจะช่วยแก้ปัญหาได้หลายๆเรื่องเลยล่ะ หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้ม เขาได้เก็บกระบี่ส่วนหยวนและมีดสั้นเข้าไปในมิติแห่งนั้น ก่อนที่จะเอาหนังสือสัญญาของตระกูลหลินและตระกูลเซียวออกมา หลังจากที่เขายิ้มออกมาอย่างชั่วร้ายแล้ว เขาก็เก็บมันกลับเข้าไปในแหวนมิติโดยทันที ถึงเวลาต้องจัดการกับตระกูลเซียวแล้ว เขาได้พูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก ช่วงบ่ายของวันนั้น หลินเทียนได้สวมชุดคลุมสีดำพร้อมทั้งเดินออกไปตามถนน ก่อนที่เขาจะไปถึงหน้าบ้านของตระกูลที่หรูหราซึ่งอยู่ห่างไกลจากตระกูลเซียว ที่บนสุดของคฤหาสน์เหล่านี้ มีตัวอักษรตัวใหญ่สลักเอาไว้ว่า บ้านหลักตระกูลชิน ตระกูลชินนั้นเป็นเหมือนกับตระกูลเซียว เพราะพวกเขาเป็นหนึ่งในตระกูลพ่อค้าของเมืองนี้ แน่นอนว่าหากเทียบกับตระกูลเซียวแล้วในตอนนี้ พวกเขายังห่างชั้นกันอยู่มากนัก หยุด ทหารตรงหน้าประตูได้เดินเข้ามาขวางทางหลินเทียนเอาไว้ในทันที เมื่อมองไปยังหลินเทียนที่อยู่ในชุดคลุมสีดำแล้ว ชายรูปร่างกำยำทั้งสองคนก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่ระมัดระวังออกมาทันที หลินเทียนซึ่งอยู่ใต้ภายชุด หลินเทียนที่อยู่ภายใต้ชุดคลุมสีดำเขายังคงมีท่าทางที่สงบนิ่ง ก่อนที่เขาจะหยิบเอาตราสัญลักษณ์ของปรมาจารย์ด้านกายอาคมออกมา นี่มันท่าทางของทหารยามทั้งสองคนได้เปลี่ยนไปทันที ด้วยความที่พวกเขาเป็นทหารยามของตระกูลชิน ดังนั้นถึงได้อยู่ในเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่สองซึ่งตัวตนของปรมาจารย์ด้านกายอาคมนั้น เป็นอะไรที่มีเกียรติเป็นอย่างมาก พอพวกเขารู้ถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดี ข้าอยากพบกับหัวหน้าของตระกูลพวกเจ้าหน่อย หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยเสียงทุ้มต่ำ ทหารยามทั้งสองคนได้พยักหน้าซ้ำๆด้วยท่าทางที่เคารพพร้อมกับพูดต่อว่า ได้ขอรับ โปรดรอสักครู่ ข้าน้อยจะรีบไปรายงานท่านหัวหน้าตระกูลโดยทันที เมื่อกล่าวจบแล้วหนึ่งในพวกเขาก็ได้วิ่งกลับเข้าไปในคฤหาสน์อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นาน ชายวัยกลางคนก็รีบวิ่งออกมาอย่างรวดเร็วสำหรับชินหลัวแล้ว การที่ปรมาจารย์ด้านกายอาคมระดับที่สองมาเยี่ยมถึงบ้านนั้น มันสำคัญมากๆ แม้จะเป็นหัวหน้าตระกูลก็ไม่สามารถเมินเฉยต่อเขาได้ ท่านมาพบข้าอย่างนั้นหรือ หลังจากที่เดินออกมาจากคฤหาสน์แล้ว เขาก็ได้จ้องมองไปยังร่างกายของหลินเทียน พร้อมทั้งถามออกมาด้วยความระมัดระวัง หลินเทียนได้ตอบออกมา พร้อมทั้งพูดต่อว่า เข้าไปคุยกันด้านในได้หรือไม่ ชินหลัวได้ชะงักไป ก่อนที่เขาจะพยักหน้าซ้ำๆ แน่นอนแน่นอน เชิญเลยขอรับ ชินหลัวได้ตอบกลับไปด้วยความเคารพ หลินเทียนได้เดินตามชินหลัวเข้าไปถึงห้องโถงที่ดูหรูหรา เอาชาที่ดีที่สุดมา ชินหลัวได้ร้องตะโกนออกไปข้างนอกเสียงดัง การที่ปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่สองมาเยี่ยมถึงที่นั้น มันเป็นอะไรที่ทำให้เขาตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ไม่จำเป็น หลินเทียนได้พูดต่อว่า หัวหน้าตระกูลชินไปปิดประตู และอย่าให้ใครเข้ามารบกวน ห้ามไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ห้องนี้เด็ดขาด ข้ามีเรื่องสำคัญต้องปรึกษา ในตาของชินหลัวได้หดเล็กลง พร้อมทั้งพยักหน้าซ้ำๆ แล้วรีบทำตามคำขอของหลินเทียนอย่างว่องไว ชินหลัวได้รีบไปปิดประตูอย่างรวดเร็ว ท่าน ชินหลัวได้พูดออกมาอย่างระมัดระวัง สำหรับตระกูลชินแล้ว ปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่สองนั้น เป็นตัวตนระดับเดียวกับพระเจ้าก็ว่าได้ อย่างน้อยที่สุด เขาก็ไม่กล้าที่จะเมินเฉยอย่างแน่นอน หลินเทียนได้พยักหน้า พร้อมทั้งถอดผ้าคลุมออกมา ในตาของฝ่ายตรงข้ามได้หดเล็กลงในทันที ก่อนที่เขาจะชะงักไป หลินเทียนจะเจ้า ชินหลัวได้แต่แสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา ก่อนที่เขาจะร้องคำรามออกมาด้วยความโกรธว่า เจ้ากำลังเล่นอะไร คิดว่าตระกูลของข้าเป็นของเล่นหรือไง ตระกูลหลินนั้นเคยเป็นตระกูลพ่อค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดภายในเมืองนี้ ดังนั้นชินหลัวจึงรู้จักหลินเทียนเป็นอย่างดี นี่หัวหน้าตระกูลชิน เจ้าดูมุ่งร้ายอย่างรวดเร็วเลยนะ หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยท่าทางที่ไม่แยแส สามหาวคิดว่าเจ้าเป็นใครกันกล้าพูดกับข้าแบบนั้น ชินหลัวได้ร้องคำรามออกมาเสียงดัง ข้าเป็นปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่สองไง หลินเทียนได้นั่งลง พร้อมกับพูดออกมาอย่างราบเรียบว่า ยิ่งไปกว่านั้นข้าได้บอกไปก่อนแล้วว่า อย่าให้ใครมารบกวน ดังนั้นช่วยเงียบๆหน่อย ปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่สองงั้นหรือ อย่างเจ้าเนี่ยนะ นั่นมันเป็นตาสัญลักษณ์ของปลอมชัดๆ ชินหลัวได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่ดำมืด ของปลอมอย่างนั้นหรือ ในเมืองนี้มีคนกล้าทำตาของปลอมด้วยงั้นหรือ หลินเทียนได้ยิ้มออกมาพร้อมกับพูดต่อว่า เมื่อ1 เดือนก่อน ตอนที่เจ้าและเซียวหนานแย่งข่ายอาคมกันน่ะ ยังจำได้ดีใช่หรือไม่ นั่นเป็นของข้าเอง อะไรนะ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ท่าทีของชินหลัวก็ถึงกับเปลี่ยนไปโดยทันที ไม่เชื่องั้นหรือ ให้ข้าแสดงให้ดูไหม เมื่อพูดจบแล้ว หลินเทียนก็ได้ยกมือขวาขึ้น ก่อนที่เขาจะวาดลวดลายข่ายอาคมประสานขึ้นบนรูปภาพขนาดใหญ่ที่อยู่บนผนัง แน่นอนว่าข่ายอาคมนี้ไม่สามารถใช้งานได้ ขอโทษที่ทำลายรูปภาพของเจ้าด้วยละกัน หลินเทียนได้พูดออกไปอย่างราบเรียบ ก่อนที่เขาจะพูดต่อว่า ต้องให้ข้าชดใช้หรือไม่ ในตาของชินหลัวถึงกับเบิกกว้าง พร้อมทั้งมองออกไปยังลวดลายเหล่านั้น ขณะที่พยายามกลืนน้ำลายของตัวเอง เขาได้มองกลับไปยังหลินเทียน ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มอีกครั้ง หลานชายหลินเมื่อคู่นี้ ก่อนหน้านี้ที่เขาได้ยินถึงเรื่องที่ว่าตัวเองและเซียวหนานยังขายอาคมกัน และตอนนี้ยังได้เห็นหลินเทียนวาดลวดลายของมันออกมาด้วยน้ำชาอีก แม้ว่าเขาจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับปรมาจารย์ด้านขายอาคม แต่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้สงสัยเลยแม้แต่น้อย เจ้าหนูหลินที่เป็นนายน้อย แต่ตอนนี้กลับเป็นปรมาจารย์ด้านขายอาคมระดับที่2แล้ว ไม่คิดเลยจริงๆ ว่าหลานชายหลินจะประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้ว ไม่นานต้องสามารถชุบตระกูลหลินกลับขึ้นมาใหม่ได้อย่างแน่นอน ชินหลัวได้พูดประจบออกมา หลินเทียนได้โบกมือออกไปพร้อมกับพูดว่า เอาละไม่ต้องพูดประจบหรอก มือของเขาได้สั่นไหวเล็กน้อย ก่อนที่จะเรียกเอาหนังสือสัญญาออกมา นี่คืออะไรงั้นหรือ ชินหลัวได้แต่ชะงักไป เพราะก่อนหน้านี้ในมือของหลินเทียนไม่มีอะไรเลย แต่ตอนนี้มันกลับเต็มไปด้วยหนังสือสัญญา เกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ทำให้ชินหลัวไม่อยากจะเชื่อด้วยซ้ำ เขาเริ่มที่จะรู้สึกระแวงหลินเทียนมากขึ้น หลานชายหลิน นี่คือ ชินหลัวได้ถามออกมาอย่างระมัดระวัง หลินเทียนไม่ได้พูดอะไร แต่กลับส่งมันให้กับชินหลัว ชินหลัวได้รับมัน ก่อนที่เขาจะกวาดสายตามองคร่าวๆแล้วท่าทางของเขาก็ได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง สัญญาตระกูลเซียว ในตาของเขาได้เบิกกว้างขึ้นมา เพราะของสำคัญของตระกูลเซียวจะมาอยู่ในมือของหลินเทียนได้ยังไงกัน เขากวาดตามองออกไปรอบๆ พร้อมทั้งพบว่าชื่อเจ้าของกลับเป็นหลินซี แต่นี่มันเป็นของตระกูลเซียวชัดๆ ประหลาดใจงั้นหรือ หลินเทียนได้พูดต่อด้วยท่าทางที่ราบเรียบเช่นเคยว่า ดูนี่สิ หลังจากที่เขาได้ยกมือขึ้น หนังสือสัญญามากมายก็ถูกส่งออกมา ไม่ว่าจะเป็นของธุรกิจโรงเลี้ยงม้า อัญมณี หยก อสังหา โรงเลี้ยงสัตว์ หรือว่าโรงเลี้ยงปลา มือทั้งสองข้างของชินหลัวได้แต่สั่นสะท้านไปมา เพราะหนังสือสัญญาทั้งหมดนี้ล้วนแต่มีชื่อของหลินซีเป็นเจ้าของทั้งหมด เขารู้ดีว่าหลินซีเป็นน้องสาวของหลินเทียน นี่เจ้า ท่าทางของชินหลัวพลันตื่นตระหนกอย่างมาก ขณะที่มือทั้งสองข้างของเขาได้แต่สั่นเครือไปมา เขาที่เป็นถึงผู้นำตระกูลพ่อค้า รู้ดีว่าสิ่งเหล่านี้หมายถึงอะไร มันหมายความว่าตอนนี้หลินซี ไม่สิ หลินเทียนเป็นผู้ควบคุมตระกูลเซียวโดยสมบูรณ์ ตอนนี้ชะตากรรมของตระกูลเซียวอยู่ในมือของหลินเทียนแล้ว น่าจะเข้าใจนะ หลินเทียนได้มองออกไปทางเขา พร้อมกับพูดต่อว่า ดังนั้นก็ช่วยร่วมมือกับข้าเล่นละครกันหน่อย เล่นละครงั้นหรือ ละครอะไร ซินหลัวได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นสะท้าน ชายผู้มีเกียรติของเมือง แต่หากเทียบกับชายหนุ่มที่อายุไม่ถึง 30 ปีอย่างหลินเทียนแล้ว เขากลับต้องแสดงสีหน้าที่หวาดกลัวออกมา ตอนนี้ข้ายังไม่สามารถเปิดเผยตัวตนออกไปได้ ดังนั้นอยากให้เจ้าช่วยข้าหน่อย หลินเทียนได้ยิ้มออกมาอย่างชั่วร้าย พร้อมกับพูดว่า เราจะไปกวาดล้างตระกูลเซียวในนามของตระกูลชิน และข้าก็จะไปกับเจ้าด้วย